เอา สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเนาะ ท่านไหนไม่ทักทายก็กราบขอโทษนะ เห็นไหมครับ ตอนนี้หน้าตาแล้วมีความสุขไหมครับ หน้ากำหน้าดำเขาบัดนี้ เพราะอมทุกข์ไงครับ อมทุกข์ ถ้ามีความทุกข์อยู่ในใจบัดนี้ เปิดเพลงแล้วบัดนี้ เพื่ออะไร เพื่อระงับความโกรธ เพื่อระงับความทุกข์อกทุกข์ใจบัดนี้ เปิดเพลงไปนำครับบัดนี้ บ่ได้ยินห่าหยังแล้ววันนี้ครับ พี่น้องเอฟซีนะ ตำหมากับบัดนี้ โทษ พานไปโทษเจ้าของอีกบัดนี้ พานไปโทษเจ้าของอีกบัดนี้ โอ้ย ตายแล้ว หัดเอาใจหมามาใส่ใจคน มันบ่ได้หัดเอาใจหมาเลยครับเนาะ บ่ได้หัดเอาใจหมามาใส่ใจคนเลยนะ ตำห้าตำห้ามไปบัดนี้ ด่าไปเลยบัดนี้ ด่าไปป้อไป เห็นบ่ครับมื้อนั้น ควบคุมอารมณ์ไม่อยู่ไงครับ มันเป็นดังคำสาบานไงครับ พี่น้องเอฟซี ทุกสิ่งทุกอย่างมึงรู้อยู่แก่ใจมึงแล้วนะ รู้อยู่แก่ใจตัวเองแล้ว บัดนี้มันจิตใจมันจะมีความสุขไหม ไม่มีความสุข หน้าตาก็หมองคล้ำหมองเศร้าไปแหละครับนะ ไม่หนำซ้ำมาลบหลู่บุญคุณพ่อแม่อีกบัดนี้ มาด่าพ่อแม่ตัวเองบัดนี้ ให้สนับสนุนคนไปด่าพ่อแม่ตัวเองอีก โอ้ พอจะไปทำนะครับ พี่น้องเอฟซีนะ เอายิ่งกว่าหมาอีกนะครับนะ ยิ่งกว่าสัตว์เดรัจฉานนะครับเนาะ พ่อแม่ใครใครไม่รักใช่ไหม อีนี่ไม่ได้รักนะครับ พี่น้องเอฟซี ไม่รัก ไม่รัก ไม่หนำซ้ำให้คนมาด่าอีกไงครับทีนี้นะ เห็นไหมครับ กิจการแต่ละอย่างแต่ละอันแต่ละแนวเป็นยังไงครับ ยึดเป็นของหลวงหมดแล้วทีนี้ นั่นไงครับพี่น้องเอฟซี <laughs> นั่นไงครับนะ แล้วไปสาบานว่ายังไงครับนะ เรื่องทุกสิ่งทุกอย่างนะ ย่อมรู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วนะ แต่อย่าเอาชนะเขาทีนี้ อยากเอาชนะเขาเด้ครับ วันนี้เห็นเอฟซีหลั่งไหลมาให้กำลังใจเขา โอ้ย แต่ปางนั่นเด้ แต่ปางนั่นแหมเขามาให้กำลังใจนะ โอ้ย รถเรือนะครับ นะครับเนาะ คับฟ้าคับแผ่นดิน เขามาหาบัดนี้ แฮงแล้วครับบัดนี้ แฮงยิ่งอารมณ์เสียเข้าไปอีก <laughs> แฮงอารมณ์เสียยิ่งโกรธเข้าไปอีกทีนี้ ว้าว มึงได้เยอะเกินไปแล้วนะ โลดได้บัดนี้ เอ้า มันออกมาจากไสบัดนี้ ออกมาจากความอิจฉาแหละครับ ริษยานี่แหละค่ะ นะ <laughs> มันสิออกมาแต่ไสละบัดนี้ <laughs> เห็นคนมาให้กำลังใจอุ่นหนาฝาคั่งครับพี่น้องเอฟซี เขามาให้กำลังใจอย่างล้นหลามแล้ว <laughs> บาดนี้ครับ แม่งแล้วครับบัดนี้ <laughs> โอ้ย ก็เอาเลยแหละครับ เต็มที่เลยแหละบัดนี้ นะ <laughs> นะครับนะ นี่เขาสิร้องสิรำเพลงบัดนี้ ได้ยินเสียงอัน เสียงฆ้อง เสียงกลองเขา เสียงเพลงบัดนี้ โอ้ ใจสิขาดเลยล่ะค่ะ สั่นใจสิขาดค่ะ นะคะเนาะ <laughs> มื้อเขาสิย้ายก็แฮงแล้วครับบัดนี้ โอ้ย ตบตีนตบมือใส่ล่ะครับ
จ้างหมอลำ
จ้างเอาหมอลำมาค่ะ โอ้ย ตายแล้วค่ะเนาะ ฉลองค่ะ นะ ค่ะ เขาบ่ตายค่ะ แฮ่งเจริญกว่าเก่าค่ะ <laughs> อ้อ นะ บ่ว่าสิเป็นพลุ บ่ว่าสิเป็นงานบัดนี้ แสงสี โอ้ย เอฟซีบัดนี้ จองเป็นเจ้าภาพข้ามปีเลย จองเป็นเจ้าภาพข้ามปีเลยบัดนี้ <laughs> โอ้ย อารมณ์เสียแล้วบัดนี้ครับ <laughs> อารมณ์เสียแล้วครับ เห็นงานเขาวันนี้ โอ้ย ครับ นอนบ่หลับหมดคืนเลยครับนะ นอนบ่หลับหมดคืนเลยครับ สูนเด้ครับ มันเป็นสูนเลยเนาะ โอ้ยเนาะมึงเนาะ เอฟซีคือหลายนี่เนาะ <laughs> ก็มาสนับสนุนไง จองเป็นเจ้าภาพข้ามปีเลยครับผม โอ้ย ตายนะครับ บ่ว่าสิเป็นโรงท่งโรงทานบัดนี้ ขนาดบักหัวลูกนิมิตไม่มีที่ติเลย ไม่มีที่ติเลย บ่เว้าเลยครับ หมดคำเว้าเลยครับ เตรียมพร้อมคู่งานเลย <laughs> บ่มีหม่องติเลยนะครับ <laughs> นะ ไม่มีที่ติเลยนะครับ บัดนี้แฮงแล้วครับ แฮงอารมณ์เสียกว่าเก่าแล้วครับ <laughs> นี่แหละครับ ดูเอาเองนะครับ ดูเอาเองนะครับ อาการมันออกนะครับ อาการมันร้อนรนไงครับ ตอนนี้อาการร้อนรนนะ เอฟซีก็ โอ้ย หนีออกมาหมดแล้วครับบัดนี้ <laughs> นะครับ หลั่งไหลกันออกมาหมดแล้วบัดนี้ ถ้าช่องไหนไปด่าแทนบัดนี้ ว่าเขาไปให้กำลังใจเหมือนอีหยดไง อีหยดในนิทานเรื่องนี้ไปเจอกันที่ห้างเมื่อก่อนไม่ได้ทักทายกันนะ บัดนี้ โอ้ย ป้าหยดอย่างนั้น ป้าหยดอย่างนี้ โอ้ย อีเวรนะครับเนาะ พวกมึงเนี่ยไม่มีความจริงใจกันเลยเนาะ โอ้ย หวังแต่ผลประโยชน์ โอ้ย กูมาด่าแทนกูแม่ กูดีใจนะมึง โอ้ย ตายแล้วเนาะ ไปห้างโรบินสันเด้อค่ะเด้อ บ่ฮู้จักกันค่ะ ไม่รู้จักค่ะ ถามก็เซยนะครับ เขาท่านนะ เห็นไหมคะ เอฟซีค่ะ คนดังค่ะ เขาไม่คุยกับเรานะคะ <laughs> กูจะหัวเด้เนาะ โอ้ย สูยังจำได้อยู่ติ <coughs> สูจำได้อยู่ติ บ่ <laughs> บ่ได้ฮู้จักกันเลยเด้อค่ะเด้อ โอ้ย ทุกวันนี้แล้วป้าหยดอย่างนั้นค่ะ ป้าหยดอย่างนี้ค่ะ โอ้ย อีห่ามึงนะครับเนาะ แต่แม่นคักเนาะสูเนาะ โอ้ย ตายแล้วนะครับ <laughs> กูได้จะกลัวนำสู อีห่ามึงนะครับนะ <laughs> มันไม่มีความจริงอะไรต่อกันแหละนะ ก็ตอนนี้คนที่ไปอยู่ด้วยคืออะไรครับเนี่ย พลังลักทรัพย์ พลังจะเข้าตาราง แต่ละคนน่ะก็ดี โอ้ย ล้นหลามนะครับ พี่น้องเอฟซี <laughs> เตรียมตัวจะเข้าฮ่องกง <laughs> ไปอยู่นำกันได้แม่ คนดีๆน่ะเขารู้เส้นเห็นชาติแล้วบัดนี้เขาหนีออกมาหมดเลยแล้วบัดนี้ เขาออกมาหมดแล้วครับพี่น้อง FC เอ้ย บ่ได้อยู่แล้วครับนะ <laughs> มีแต่พวกไม่เป็นตาสิแตก พวกไม่เป็นเอ็น พวกบ่เป็นก้าวน่ะมันอยู่นำ <laughs> บ่มีหยังสิแตกก็ขบหัวกันบัดนี้ ขบหัวกันกัดกันเองครับ ทีนี้ก็ฮ้อนหมา <laughs> อีนี่ปะเขาไปตบมือ อีน่ะกะ เบาได้เบานะคะ เบาได้เบานะ <laughs> อ๋อ หมากผู้พันในนิทานเรื่องนี้นะ ออกมาพูดปุ๊บ บัดนี้บ่พอสองมื้อค่ะ เขาสิแจ้งความดำเนินคดีบัดนี้ โอ้ย ทั้งนบทั้งกราบครับ กราบนบจนมือเป็นหงอนพู้นแหล้ว นบจนมือเป็นหงอนครับ บัดนี้ออกมาขอโทษนะครับ อย่างนั้นอย่างนี้ นะครับ ผมไม่ได้ตั้งใจ รู้เท่าไม่ถึง รู้เท่าไม่ถึงการ สิแตกอย่างนั้นใหญ่พอตายแล้วครับ แม่นบ่ อายุ 50 แล้วแม่ คือบ่คิด แม่นบ่ล่ะ เป็นจั่งใดบัดนี้ เขาสิฟ้องดำเนินคดีบัดนี้ ออกมาขอโทษเขาบัดนี้ บักหัวลูกนิมิตมันบ่ได้เว้าความซื่อๆ เด้อค่ะเด้อ เอาเงินนะ มีค่าน้ำมูกน้ำมันนะ เข้าใจบ่ล่ะบัดนี้ เห็นแล้วบ่บัดนี้ ชัดบ่ พี่น้องคงเห็นในพฤติกรรมของมันแต่ละตัวแต่ละตัวนั่น เข้ามาเพราะผลประโยชน์ทั้งนั้นนะครับ เห็นไหม เห็นบ่บัดนี้ เขาฮู้จักหมดแล้ว เขาตาสว่างหมดแล้ว เข้าใจบ่ นะครับ เว้ากับอีก เว้าบ่พอสองมื้อครับ ได้คดีเลย <laughs> โอ้ แต่ปึกคักปึกแน่เนาะ ปึกบ่บันยะบันยัง ปึกบ่แบ่งปันไผ อย่ามาเว้า ถ้าพูดแล้วน่ะ ให้มันเข้าข้อน่ะ อย่ามาพูดนะครับ เดี๋ยวโดนอีกนะ เดี๋ยวมาร้องไห้อีก เอาแม่มาอีก เดือดร้อนแม่อีกทีนี้นะ เสียเงินเสียทองอีก แล้วจะมีคนไปเรี่ยไรได้ เปิดรับบริจาคได้บัดนี้ แล้วเงินไม่มาถึงมึงนะ มันจะเป็นแบบนั้นไงครับนะ ไปด่าเขา ไปหมิ่นประมาท ไปใส่ร้ายใส่ความเขาไง ไปเอ่ยชื่อเขา โอ้ย ตายแล้วครับพี่น้อง FC นะ คิดว่าเจ๋ง คิดว่าแน่ แต่ไปกราบขอโทษเขาบัดนี้ กูเห็นมาหลายรายแล้วแบบนี้น่ะ ถ้าเงินในกระเป๋าบ่พอนะ อย่าไปเว้า <laughs> อย่าไปเฮ็ด ถ้าโง่เหมือนมึงนั่นน่ะ อย่าไปทำ อย่าหาทำนะ มันเจอมา มันหนัก เพื่อจะเดินทางอีกบัดนี้ นะครับนะ <laughs> เอาลง ลง ลง ข้อยก็จะไปกินสิแตกข้าวคือกันล่ะนะ นะ